ธาตุเจ้าเรือนคืออะไร เนื่องจากร่างกายของมนุษย์เนี่ยประกอบจากธาตุทั้ง 4 คือดิน น้ำ ลม และไฟ เมื่อทั้ง 4 อย่างนี้มารวมกันในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันของแต่ละคน จึงทำให้มนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันไป ชีวิตคนไทยเราผูกพันกับการแพทย์แผนไทยมานานนะคะ และซึ่งตามหลักของการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะกล่าวไว้ว่า มนุษย์ใดก็ตามนะคะที่มีการปฏิสนธิแล้วเนี่ยเมื่อเกิดมาเขาก็จะมีการกำหนดธาตุเจ้าเรือนเป็นธาตุเจ้าเรือนประจำตัวของคนคนนั้นมาเลย โดยดูจากปฏิสนธิณเวลานั้นได้กำหนดลงแล้วนะคะว่าคนคนนั้นมีธาตุเจ้าเรือนอะไร เนื่องจากร่างกายของมนุษย์เนี่ยประกอบจากธาตุทั้ง 4 คือดิน น้ำ ลม และไฟ เมื่อทั้ง 4 อย่างนี้มารวมกันในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันของแต่ละคน จึงทำให้มนุษย์แต่ละคนเนี่ยมีความแตกต่างกันไปทั้งร่างกาย จิตใจและอารมณ์ เกี่ยวกับเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนะคะ ธาตุเจ้าเรือนนี้เองนะคะจะเป็นตัวกำหนด เบื้องต้นของแต่ละคนว่าเช่น ถ้าคนคนนั้นเกิดในธาตุลม คนคนนั้นก็จะมี ลักษณะของผิว ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผิวแห้งนะคะลมนะคะลองนึกภาพนะคะลมก็จะทำให้ผิวแห้ง ในขณะเดียวกันคนคนนั้นก็มักจะมีบุคลิกลักษณะที่เป็นรูปร่างที่เป็นผอมเพรียว ค่ะแล้วก็เส้นผมเนี่ยก็จะงอกได้ง่าย น้ำเสียงเนี่ยก็จะกลางๆนะคะน้ำเสียงนี่จะกลางๆ การที่มีธาตุเจ้าเรือนใดก็ตาม ที่ติดมาตั้งแต่ตอนเกิดคือตามเดือนเกิดแหละนะคะตรงนั้นจะเป็นธาตุเจ้าเรือนหลัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนั้นมีการย้ายภูมิลำเนานะคะไปอยู่ที่อื่นที่ไม่เคยอยู่ อาหารการกินก็เปลี่ยนไปวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไป ภูมิอากาศภูมิประเทศก็เปลี่ยนไปตรงนั้นมันจะทำให้ธาตุเจ้าเรือนรองมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบางท่านนะคะอาจจะสงสัยเอ๊ะดิฉันเป็นคนธาตุดินน่ะทำไมเห็นบอกว่าจะต้องรูปร่างใหญ่จะต้องเสียงหนักแน่นจะต้องอวบอ้วนนะคะตรงนี้ทำไมดิฉันผอมขนาดนี้ การที่บางครั้งรูปร่างนะคะของเราเนี่ยมันผิดไปจากหลักของธาตุเจ้าเรือนที่ได้กำหนดไว้แล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าธาตุของคุณเนี่ย เสียสมดุล เมื่อเสียสมดุลก็ทำให้มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่นกรณีที่เรื่องของกลิ่นน้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดหรือแม้กระทั่งมะกรูดเองก็ตามแหละนะคะ คนไทยเราเนี่ยค่ะมีการนำเอามะกรูดเนี่ยค่ะมาทำเป็นยาสระผม สมัยก่อนนะคะในอดีตเนี่ยเรามีการนำมะกรูดลูกๆนี่แหละนะคะไปเผาไฟ เสร็จแล้วมันก็จะนิ่มตัวลงเราก็จะมายีให้มันละเอียดนะคะเสร็จแล้วก็มาผสมทำเป็นแชมพูสำหรับสระผม ทุกคนใช้ค่ะก็จะบอกเลยว่าพอใช้แล้วเนี่ยผมเนี่ยมันเงามัน นุ่มนวล ถามว่าเป็นอย่างนั้นไหม เป็นค่ะ แต่สำหรับคนที่เกิดในธาตุดิน อันนี้นะคะ คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาธันวามกราอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่เกิดธาตุดินเนี่ย อาจจะใช้ในกรณีที่มีปัญหาว่าหนังศีรษะเป็นรังแค อันนี้ได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้แบบยาวนานตลอดไปเลย เพราะว่าความเชื่อที่ว่ามะกรูดจะช่วยให้ผมเงามัน ถามว่าใช่ไหมใช่ค่ะ แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องยาวนานมันจะไม่ดีสำหรับคนที่เกิดในธาตุดิน นะคะ เพราะมันจะทำให้เสียสมดุลร่างกาย แล้วก็มีโอกาสที่จะบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องความดันแบบหาสาเหตุไม่ได้ อยู่ๆดีๆก็เวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือมันไม่ถูกกับธาตุเจ้าเรือนของเรา เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในธาตุดินพฤศจิกาธันวามกรานะคะ เขาจะไม่ใช้กลิ่นมิ้นท์ กลิ่นซ่าๆล่ะค่ะ หรือไม่ใช้มะกรูดอะไรแบบนี้เป็นต้น เป็นกลิ่นที่ตรงกันข้ามกับธาตุเจ้าเรือน หลายคนนะคะ อาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วธาตุเจ้าเรือนมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของวันเดือนปีเกิด เหตุที่มันเกี่ยวกันนะคะ ก็เนื่องจากว่าการที่แม่ตั้งครรภ์นี่แหละนะคะ ในระหว่างนั้นเองนะคะ ตั้งครรภ์ถึง 9 เดือนเนี่ยค่ะ จะพูดถึงเรื่องของหลักของดวงดาว แรงดึงดูดและดวงดาวเนี่ย ดวงดาวในจักรวาลเนี่ยค่ะ มันมีการเคลื่อนตัวในตำแหน่งที่แตกต่างกันไป ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งตั้งครรภ์ณเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็ยาวไป 9 เดือน ในระหว่างนี้อาหารการกินฤดูกาลเปลี่ยนไป แล้วก็ในส่วนของถ้ายิ่งเปลี่ยนภูมิประเทศด้วยเนี่ย ก็ยิ่งเปลี่ยนไปเยอะเลย ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เองนะคะ ไม่ว่าแม่จะกินอาหารอะไรลงไปเนี่ย เขาก็จะไปบำรุงเลี้ยง ลูกที่อยู่ในครรภ์ นี่เองนะคะ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่เกิดในเดือนแต่ละเดือน ที่เรียกกันว่าต่างธาตุเจ้าเรือน คือธาตุเจ้าเรือนที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละนะคะ ก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มีนิสัยใจคอที่แตกต่างกันไป ถ้าเป็นไปได้นะคะ ดิฉันก็จะนำ เรื่องของบุคลิกภาพตามธาตุเจ้าเรือน หรือลักษณะของธาตุเจ้าเรือนแต่ละธาตุว่า มีลักษณะแบบไหนอย่างไร เช่น ผิวเป็นยังไง ผมเป็นยังไง นิสัยใจคอเป็นยังไง แล้วเราลองมาดูกันนะคะว่า ลักษณะของธาตุเจ้าเรือนของแต่ละธาตุเนี่ยจะตรงไหม หรือถ้าไม่ตรงมันเป็นเพราะอะไร ก็มีคำตอบอีกค่ะ เรื่องแบบนี้รับรองค่ะว่าสนุกเรื่องของธาตุเจ้าเรือนยังมีให้ติดตามอีกค่ะ สำหรับในวันนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีแล้วอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ อย่าลืมกดถูกใจที่ตรงมุมขวาข้างล่างคลิปนี้ และถ้าหากท่านมีข้อสงสัยสามารถที่จะเขียนข้อสงสัยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะตรงช่องแสดงความคิดเห็น และดิฉันก็จะมาตอบให้คุณผู้ชม แต่ถ้าหากว่าไม่ทันใจโทรศัพท์มาค่ะ ตามเบอร์โทรที่ได้ให้ไว้นี้นะคะ เราจะได้คุยกันสำหรับบางท่านที่สนใจเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่สนใจทางด้านธรรมชาติบำบัด ก็สามารถที่จะติดตาม YouTube Health and Spa Guru ซึ่งดิฉันอยู่ที่นี่ แล้วถ้าคิดว่าคลิปนี้ถูกใจใช่เลย อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆของคุณก็จะได้รับข่าวสารดีๆ ที่เป็นประโยชน์ แล้วพบกันในคลิปสุขภาพต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ